อ่ะสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะฮะพวกผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านอีกแล้วนะ กับเจ้า Honda ซี บี หกห้าศูนย์ F ปี สองพันสิบหก นั่นเองนะครับ เป็นตัว Limited นะ สีดำโครงแดงนะท่านผู้ชม อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชมรอบคันก่อนเลยมา สีสวยสดงดงามนะครับ ตามท้องเรื่องนะ แล้วก็ที่สำคัญคือแทบไร้ริ้วรอยนะท่านผู้ชม มาไล่ของแต่งกันดีกว่านะครับ ชิ้นแรกกระจกปลายแฮนด์นะครับผม แล้วก็ปลอกแฮนด์โดมิโนนะ มือเบรกมือคลัตช์นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งนะท่านผู้ชม ชุดหน้าก็เดิมๆใสๆนะ อ่า จานใสๆนะครับ แล้วก็ได้กาดหม้อน้ำนะ ต่อมาชุดข้างนะครับ ลายริ้วรอยนะ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นครอบแข้งคาร์บอนนะครับ อ่า เกียร์โยงแต่งนะ ของอะไรผมไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม แล้วก็คันนี้จะได้เป็นท่อไดโวไทเทนะครับ แท้นะท่านผู้ชม ลั่นๆเลยใบนี้ แล้วก็บังโคลนหลังคาร์บอนนะครับ เป็นแบบเพียวยันครอบโซ่นะท่านผู้ชม สวยๆนะครับ ท้ายสั้นนะครับ เป็นแบบขันนะท่านผู้ชม พับได้ ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ แล้วก็เบาะเดิมนะ ใสๆนะครับ ถังไร้ริ้วรอยนะ อ่ะ มาหน้าไมค์กันดีกว่า คันนี้วิ่งอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้น และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันต่อ อ่า แจ๊เดียวติดเลยนะท่านผู้ชม เสียงเครื่องเงียบๆครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันต่อดีกว่าครับ อ่า พอเป็นพิธีนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่สนใจเจ้า ซี บี คันนี้ก็ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันภายร้าน ติดตามได้ที่เพจเรา เพจเราจะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลย แล้วก็แต่ละเพจเนี่ยจะมีเซลล์คอยดูแลอยู่นะท่านผู้ชม หรือใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะครับ พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi ร้านเราจะอยู่ตรงห้าแยกปากเกร็ดนนทบุรีนะ เออ ใครกำลังหารถสภาพนางฟ้าแบบนี้ก็ต้องที่นี่เท่านั้น PK Superbike Nonthaburi วันนี้เซลฟุกขอลาไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ